แมวฟ้าพาเที่ยว เมียว
สวัสดีค่ะ แมวฟ้าพาเที่ยว จะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่เจ้า เชียงใหม่มีทุกอย่างเลย แม้แต่ผลไม้ก็สดสุดๆ เมียว อร่อยมากเลยป้า แบบนี้ต้องซื้อกลับโรงแรมสักโลแล้ว <laughs> มองอะไรนักหนา อยากกินสับปะรด หรืออยากกินแมวฟ้า มาซื้อของเหรอจ๊ะ อย่ามัวแต่แอบมองแมวฟ้านะ มืดขนาดนี้ยังจะตามอีก ระวังเจอแมวฟ้ากัดไม่รู้ตัวนะ เงียบดีเนอะ ที่นี่ริมแม่น้ำปิงเชียงใหม่จ้ะ วัดเจดีย์หลวงกลางเมืองเชียงใหม่ สวยใช่เล่นเลยล่ะ ขึ้นรถแดงตอนเช้ามืดนี่ เหมือนอยู่ในหนังเลยเนอะ ตอนแรกอะจิบกาแฟเฉยๆ แต่พนักงานหล่ออะ ทำไงดี เจียงใหม่ขนาดเลยเจ้า ฝากติดตามแมวฟ้าด้วยเนอะ เจอกันใหม่คน
กดแชร์ กดไลค์ถ้าใจยังว่าง เรื่องจริงเรื่องขำทุกอย่างเรา